สวัสดีครับพบกับร้านประทีปเจริญกิจนะครับวันนี้ร้านประทีปเจริญกิจนะครับจะมา test เครื่องนะครับก่อนจะส่งลูกค้าที่จังหวัดเชียงรายนะครับลูกค้าก็จัดเป็นตัวนะครับ ซี เอ็ม สามสองศูนย์ศูนย์นะครับสีดำตัวนี้ขายดีมากนะครับแล้วก็นะครับเป็นเครื่องบดนะครับ Jx หกร้อย ad นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าการสกัดของเขานะครับจะมีประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ